เจนนี่รัชนกทำเซอร์ไพรส์เพื่อนสมัยเรียนทำเอาแฟนคลับแห่คอมเมนต์ชื่นชม แม้จะมีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ก็ไม่เคยลืมตัว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องชื่อดังมากความสามารถสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ตอนนี้เธอทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของค่ายเพลง นักร้องนักแสดงผู้ประกาศข่าวช่องดังอีกทั้งยังนั่งแท่นผู้ช่วยผู้กำกับอีกด้วย นอกจากนี้ธุรกิจส่วนตัวของเธอก็ทำยอดขายถล่มทลาย ทำเอาหลายคนชื่นชมไม่น้อยเลยทีเดียว เจนนี่รัชนกเกาะขอบอ่างโชว์แผ่นหลังขาวบั้นท้ายดึงดังแซบลืม ชื่นชม เจนนี่รัชนกช่วยลุงสู้ชีวิตให้เงิน 3,000 ใช้หนี้พร้อมคำพูดทัดใจ ใครจะสู้ คู่พี่น้องนักร้องดังนำรถและเงิน 10 ล้านให้เป็นของขวัญวันแม่ เจนนี่บุกเซอร์ไพรส์งานแต่งเพื่อน ล่าสุดสาวเจนนี่ได้กลับไปเยี่ยมครอบครัวสามียิวฉัตรมงคลที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา งานนี้มีโมเมนต์น่ารักๆระหว่างคุณพ่อสามีกับลูกสะใภ้เมื่อพ่อสามีลุกขึ้นมาล้างรถให้กับเจนนี่ ทำเอาเจ้าตัวปลื้มใจและถ่ายโมเมนต์นี้โพสต์ลงโซเชียล ด้านแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักกันเป็นจำนวนมาก ประจวบเหมาะกับที่เจนนี่ได้ทราบข่าวดีของเพื่อนสมัยเรียนว่ากำลังจะจัดงานแต่งงานขึ้น ทว่าเพื่อนกลับไม่กล้าเชิญเธอไปร่วมงานด้วย ด้านสาวเจนนี่ไม่รอช้า ควงคู่สามีบุกไปเซอร์ไพรส์งานวิวาห์ของเพื่อนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในทันที โดยเธอได้โพสต์ภาพของตัวเองผ่านทาง Facebook และอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุแคปชั่นว่า เพื่อนสมัยเรียนแต่งงานเพื่อนไม่กล้าชวนมาเซอร์ไพรส์เองจบ และยังมีโมเมนต์ที่เจ้าตัวร่วมเต้นกับเพื่อนๆอย่างสนุกสุดเหวี่ยงอีกด้วยท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเจนนี่ที่แม้จะโด่งดังก็ไม่เคยลืมเพื่อนฝูง และยังคงซัพพอร์ตเพื่อนอยู่เสมอ